สนุกหรรษาสินค้าราคาถูกใจจัดยิ่งใหญ่อีกแล้ว ขอเชิญเที่ยวงานเกาะโพมันส์วาไรตี้ณบริเวณตลาดนัดข้างปั้มปตทถนนสามสามหนึ่งอำเภอเกาะจันทร์จังหวัดชลบุรี สิบหกถึงยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้
เฮ้ยบัส นายเห็นนั่นรึ
เที่ยวสนุกเลือกซื้อสินค้าระลานตาเสื้อผ้าข้าวของเครื่องใช้สินค้าราคาถูกจากโรงงานสัปดาห์ต้นไม้งามพันไม้เด่นและอุปกรณ์ทางการเกษตรเทศกาลอาหารของฝากสี่ภาคเลือกซื้อเฟอร์นิเจอร์ไม้และสินค้าเบ็ดเตล็ดอื่นๆอีกมากมาย เอาใจเด็กๆด้วยเครื่องเล่นสวนสนุกชุดใหญ่และชมคอนเสิร์ตศิลปินดังทุกค่ำคืน สิบหก มิถุนายนเปิดงานประเดิมความมันกับศิลปินหมวยเอนจอย
แซ่บวันละนิดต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 ิดถ้าคิดจะลองของใหญ่
สิบเจ็ด มิถุนายนหรรษาพาเพลินกับศิลปินบัวกมลทิพย์
ข่อยจากอีสานหลายปีละเข้ามาอยู่กรุงศรีวิไลเลิศฟ้าทำงานแลกกับเงินเลี้ยงชีวา
สิบแปด มิถุนายนมาแล้วเซ็กซี่สุดสถานใจกับศิลปินสาวลำซิ่งปูแดงจอห์นนี่มิวสิก
ต่อไปนี้ใจเป็นเหล่าเศร้ากระถอนเมากะนอนตายก็เผาหัวใจเป็นเหล่าเศร้ากระถอนเมากะนอนตายก็เผาหัวใจเป็นเหล่า
สิบเก้า มิถุนายนคึกครื้นกับคอนเสิร์ตนีน่าสลินทิพย์
ไม่ใช่กรุงเทพไม่ใช่นางแต่เธอใช่เลยยิ้มให้ทำเฉยจะเป็นเคยแม่เรา
ยี่สิบ มิถุนายนพบกับศิลปินเจ้าของเพลงฮิตแก้วปิ้งไก่
อีแก้วปิ่งกา
หอมลืมชะไข่แถวไหนเนี่ย
ท้ายวัดมวึง
ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนสนุกสนานกับคอนเสิร์ตหนิงตั้มซุปตา
คนไหนว่า ลูกสะใภ้แม่ผม ที่ตัวกลมๆแก้มแดงคิ้วคมหรือไส้นมอนุบาล
ยี่สิบสอง มิถุนายนชมคอนเสิร์ตศิลปินสาวกิ๊กรุ่งนภา
สัวหายก็มายังมีนา ถามหาความหักเด้ๆเลี้ยววังสางแต่เรื่องอัปเป สิเอาแนวดีๆ
ยี่สิบสาม มิถุนายนสุดมันกับคอนเสิร์ตลีสั่งไหทองคำ
อายุยี่สิบก็เป็นสาวคือเก่าในเป็นนอสอคือเก่าใส่นามสกุลเก่าเก่าหมูแตกตึมคือเก่าผู้ใดสิเว้าบ่สนละมีแต่บู แต่มนมาเอาของคน
ยี่สิบสี่ มิถุนายน สนุกกับคอนเสิร์ตร็อกคงคอย
កំភេលភេលលើយនឹងអីមិនដេត្រូវថ្ងៃកំភេលលៀងភេលលើយនឹងអីមិនដេត្រូវថ្ងៃនឹងអីប៉ាតេដុំដៃនឹងអីនងកំរូទីតនេបងឃើញនាងស្រី
ยี่สิบห้า มิถุนายน สนุกสนานปิดท้ายงานกับคอนเสิร์ตวารีศิลป์อีสาน
ប្រកលននាងអើយលើមេក្រមុំនាងអើយប្រកលនលើមេត្រីក្រាញ់ហើយនាងអើយប៉ាន់លីអូក្រមុំនាងអើយលំនលកណាលូលងអាប្រុសបងពីឆ្ងាយមកថាវនេងបង
อย่าลืมความมันส์ครั้งนี้ไม่ควรพลาด เที่ยวงานเกาะโพมันส์วาไรตี้ สิบหกถึงยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ณ ตลาดนัดข้างปั้มปตท ถนน สามสามหนึ่ง อำเภอเกาะจันทร์ จังหวัดชลบุรี สนใจจองร้านค้าติดต่อได้ที่คุณหมวย โทร ศูนย์ แปด เก้า เก้า ห้า สาม ห้า สี่ เก้า แปด คุณตูม โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง สี่ สาม หนึ่ง สาม เจ็ด สี่ และคุณหมู โทร ศูนย์ เก้า สอง เก้า หก เก้า เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สี่ ช็อปเพลินเดินชิว เที่ยวสนุกสนาน สินค้าดีมีแต่ของถูกใจ
តនាងបានមកបងក្លោះថ្នមរំពីយ៉ានាងអេនយណយបានគីអូក្រមុំនាងអើយកក់ទ្រូងស្ដាយក្រអយហេអាយ៉ាយ៉ាយេយេសុទ្ធយอด។